ตามหาเขียงแบ้ในตลาดลาว มาเฮ็ดสุดยอดเมนูเด็ด สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสานออนทัวร์ สปป.ลาว หนึ่งสิ่งที่ผมอยากเฮ็ดเวลามาลาวคือมาย่างตลาดครับ บอกเลยครับว่าตลาดนี้บ่ได้คือกันกับประเทศเฮา ของแปลกของป่าหากินยากมีหลายเลยครับ แล้วก็มีเขียงแบ้แบบนี้นำ ราคาเนื้อ ราคาเครื่องใน ราคาหัวเป็นคนละราคาเลยเด้อครับ มาเบิ่งกันครับว่าทีมงานที่อยู่ สปป.ลาว สิเฮ็ดหยังให้เฮากิน นี่เป็นการกินแบ้ครั้งแรกในชีวิตของผม อยู่บ้านก็เลี้ยงแบ้อยู่ แต่ก็บ่เคยกิน หลังจากที่สั่งเนื้อแบ้เสร็จ ผมก็สิไปหาเลาะย่างตลาด โซนเนื้อแบ้เนื้องัวก็อยู่แบบนี้เลยครับ โซนปลาโซนไก่แยกไว้เป็นระเบียบ ปลาลาดปลาหลดมีเป็นแบบนี้เลยครับ ปลากระเบนใหญ่ก็มี ขาหมูป่ามีเป็นแบบนี้เลย หรือสิเป็นแย้ กะปอม งูสิง ก็มีขายเด้อครับ แต่ส่วนอันนี้ผักเขียวๆแบบนี้ เพิ่นเรียกผักหยัง ผมสิลองหามากินเบิ่ง หลังจากได้เนื้อแบ้มาก็เริ่มบรรเลงแล้วครับ มาเบิ่งกันว่าพ่อครัวแม่ครัวสิเฮ็ดเมนูหยังให้เฮากิน มีผู้ใดเคยกินเนื้อแบ้นะครับ ถ้าเป็นเนื้อแบ้สำหรับพี่น้องต้องเป็นเมนูหยัง หนังแบ้ก็ซอยบางๆแบบนี้ ส่วนซี่โครงก็นำไปย่าง เป็นตาแซ่บบ่ครับ ส่วนเนื้อแบ้ที่เฮาซอยไว้ก็มาเฮ็ดให้สุก ปรุงรสด้วยเกลือก็พอ ส่วนพวกคันแทนากับผ้าขี้ริ้วก็มาซอยจิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ด เป็นน้ำจิ้มเพียแบ้โดยเฉพาะ ขาดบ่ได้คือเบียร์หนึ่งแก๊ส 24 กระป๋อง ทีเด็ดอีกแล้วครับ
บ่ต้องเอาหลายเด้ออาจารย์
สุขใจทุกครั้งที่มาลาว ต้องเพิ่มดีกรีด้วยเหล้าดอง
แม่ถ่ายซิกเนเจอร์
ฮ้อนท้องวาบๆเลยล่ะครับ
เอ้า
เมนูเด็ดของเฮามีทั้งย่าง มีทั้งลาบ มีทั้งเลือดแปง ครบเซตเลยครับ มีไผเคยกินบ่ครับ เมนูเลือดแปง ที่เฮ็ดมาจากเลือดแปงแบ้หรือว่าแพะ บีบบักนาวใส่ลงไปแบบนี้ รสชาติบอกเลยครับว่า โอ้โห แซ่บ แต่ผมใส่บักนาวหลายโพด
ส้ม